เป no ็นมือใช้ม้หยักเขากอนเ้อกิ้น้อมาเตรียมตัวยเขาเทีหอซืต่สีน้มาเขาเลยเขามามหยักกติตีเออเลยม้หยักมามัวเป็นสื่อตเตี้ยฉันก็กลอกจ่าเลยจริงใช้กูดีเลยง เออฉันให้นาไปปีชเตาเ้วดิ้อเหนื่อยไหมพี่เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมฮะมมมมไม่มีน้ำกินใช่ไหมเอ <laughs> อใช่ใช่ใช<อ>พี่อย่าว่าพี่ขนาดหนูไม่ได้ ไม่ได้ทำงานไม่มีน้ำกินจะตายแล้วไม่ต้องว่าพี่ทำงานหรอกเหมือนกัน <G ül> ใช่ไหมพี่ <G ül> คนไม่ทำงานไม่ได้กินน้ำก็จะตายแล้วคนทำงานไม่ได้กินน้ำก็จะตายแล้วร้อนะลึร้อน,น,น,นจันง <G ül> <G ül> bộ cha nữa Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn cơ <laughs> cho, còn anh tế cho lo ôn dìa, mà cho cào lulu nó, là, tí là xấu lớn, bỏ mà giờ cả rong cha, nữa, người ta chốt chế. เป็นเดียววนอไปตดตุินเจ้าเท่ตุพงยูไปถอทอหนึ่งตัวป้าไปเท่าเดียะแม่เอามือมีน้ำใจลงเหนูทนอนอนเทียนอเนื้อเลูกเชลวะอยู่เราเท่าเจากกนน้าขอน้องนอเมื่อจะมานาอ่าเลยถ้าตกเคาก้อลงกดชายชัวร้อนดีเทียะ